วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับกับพี่มี่ทิวาชินธาดาพงศ์นายกสมาคมนักลงทุนประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่มี่ครับ
สวัสดีครับคุณปั๊บสวัสดีทุกท่านครับ
ครับเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ2สัปดาห์เท่านั้นเราก็จะหมดปี 2025 ไปแล้วนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะชวนพี่มี่ครับมาสรุปบทเรียนการลงทุนของปีนี้หน่อยครับว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาพี่มี่มีบทเรียนอะไรจากการลงทุนในปีนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากเหตุการณ์ก่อนว่าตอนเริ่มต้นปี 2025 เนี่ยพี่มี่มองตลาดมองการลงทุนในปีนี้ยังไงแล้วออกมาเฉลยนะครับเป็นไปเหมือนที่คาดไว้หรือเปล่าครับ
ก็จริงๆต้องย้อนกลับไปตอนต้นปีเนี่ยผมก็ยอมรับว่าเราคาดถูกบางเรื่องแล้วก็คาดผิดบางเรื่องนะครับก็ส่วนตัวผมคิดว่าปีนี้จะเป็นปีของการ re-rate หุ้นในกลุ่มดัชนีที่อยู่ในโซนต่ำขึ้นมาซึ่งต่ำที่สุดในใจผมนี่คือประเทศจีนแล้วกัน
ครับ
ต่ำลำดับ2นี่คือประเทศไทยนะครับก็สรุปก็คือประเทศจีนก็มีการปรับตัวขึ้นของดัชนีตามที่คาดการไว้เนาะแต่ก็กระจายไม่ทั่วถึงนะครับถ้าใครที่ลงทุนในหุ้นจีนจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ลงขึ้นมาในกลุ่มของเทคโนโลยีกลุ่มของ AI หรือกลุ่มที่มีการเกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวพันกับเทคโนโลยีหรือนโยบายภาครัฐไอ้ภาคส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับส่วนหุ้นไทยเนี่ยผมเห็นมันไม่ดีมา2ปีติดๆแล้วปีนี้ผมก็คิดว่าโอ้โหด้วยความคาดหวังก็ต่ำนะครับ
ครับ
ไอ้ตัวGDP growth ที่เราคาดหวังก็คาดหวังกันต้นปี 2% กว่าๆเนี่ย มันก็ดูไม่น่าจะยากในการ achieve ใช่ไหมครับตัวเลขนักท่องเที่ยวก็น่าจะฟื้นตัวดีจะเป็นปีแรกๆจากโควิดที่เราน่าจะปรับตัวตั้งฐานกันได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยยอมรับก่อนว่า
ครับ
ภาพเศรษฐกิจการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยต่ำกว่าที่ผมคิดนะครับแล้วส่วนหลายๆส่วนไม่ว่าจะหนี้ครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่อนปรนของภาคธนาคารเนี่ยก็เป็นไปด้วยพัฒนาการที่ทิศทางที่เป็นบวกเนี่ยมันเป็นไปได้ช้ากว่าที่เราคิดเนาะแบงก์ก็ยังปล่อยยากทั้งปีเลยยอดขายรถยนต์ก็ฟื้นตัวช้ามากรวมไปถึงมันมีเหตุการณ์ใหม่ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยที่จริงๆเราจะเรียกเขาว่าเป็นเจมส์บอนด์007ก็ได้คือเขาชนะทุกภาคนะครับ
ครับ
แต่พอมาปีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเขาติดลบแล้วเขาเริ่ม เจอคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นเวียดนามก็ดีจีนก็ดีเกาหลีญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยมาดึงนักท่องเที่ยวออกไปเนาะ เรื่องใหม่ๆที่ไม่ได้คาดการไว้ก็อย่างเช่น แผ่นดินไหวใช่ไหมครับเรื่องของน้ำท่วมใหญ่ในพื้นภูมิภาคต่างๆผมก็เลยคิดว่าปีนี้มันเป็นปีที่ซับเรื่องราวไม่ดีไว้เยอะแล้วดัชนีไทยเนี่ยถ้าปิดที่แถวๆนี้นะครับคุณปั๊บก็ต้องยอมรับว่ายังลงมาค่อนข้างเยอะเนาะโดยเฉพาะดัชนี
ครับ
mai ที่เคยทำพีคที่800กว่าจุดเนี่ยวันนี้เหลืออยู่250-260 จุดเนี่ย
อืม
โอ้โหมันยังแบบเจ็บปวดอะแล้วเพื่อนๆผู้ชมที่ชมรายการผมเชื่อว่าก็อาจจะโฟกัสอยู่ในหุ้นกลางหุ้นเล็กที่อยู่ใน SET ก็ดีใน mai ก็ดีเนี่ยปีนี้คงผลตอบแทนในตลาดหุ้นไทยต้องยอมรับว่าผิดจากที่เราคาดเนาะแต่มันก็อธิบายได้บ้างจากการคาดการณ์ที่ผิดของเราบางส่วนว่าเรามองโลกดีไป
ครับ
แต่มันก็มีอุบัติเหตุเนาะจริงๆทั้งภัยธรรมชาติทั้งเรื่องราวต่างๆที่เราไม่ได้คาดฝันเนี่ยประจบเข้ามาในปีนี้ด้วยซึ่งผมก็คิดว่าเอาล่ะมันก็ปีนี้จะผ่านไปแล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือยังเหมือนเดิมคือคุณก็ต้องเลือกหาธุรกิจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมีปันผลที่ดีไว้หล่อเลี้ยงชโลมใจเวลาที่ตลาดหุ้นมันไม่ได้ดีนักนะครับแล้วก็คงต้องมีการกระจายความเสี่ยงครับไม่ว่าจะไปอเมริกาก็ดีเวียดนามก็ดีจีนก็ดีหรือไทยก็ดีเนี่ยตามแต่ที่เรามีความเข้าใจหรือมีความสนใจเนี่ยต้องกระจายแหละผมว่าอย่างสมมุติว่าตอนนี้เราเห็นอเมริกาดีมากเลยแต่ประสบการณ์ในอดีตผมเนี่ยที่อยู่ในตลาดมานานๆนะผมอยู่มา
ครับ ครับ
17-18 ปีแล้วนะครับเวลามันดีดีดีต่อเนื่องมานานๆเนี่ยมันแปลกมากแม้มันไม่ต้องมีอะไรที่แย่ลงกว่าเดิมมากนะครับคุณปั๊บ
ครับ
แต่ performance ในปีถัดๆไปเนี่ยมันจะ perform ลำบากแล้วกันมันคล้ายๆกับว่าทุกคนมีกำไรก็อยู่บนที่สูงเนาะถ้ามันมี surprise factor มาเติมเรื่อยๆหุ้นอาจจะไปต่อแต่ถ้ามันไม่มีเนี่ยโอกาสที่มันจะ performance ไม่ดีมันมีง่ายกว่าแต่กลับข้างกับหุ้นไทยที่แบบตอนนี้มันไม่มีคนคาดหวังแล้วเนี่ยก็ยังต้องกระจายความเสี่ยงอยู่ที่เขาเยอะประมาณนึงอยู่ดีเพราะเขาอยู่ในโซนต่ำเนาะบางทีมันมีพัฒนาการเชิงบวกขึ้นมานิดหน่อยไม่ว่าจะเรื่องสถานการณ์การเมืองที่ดีขึ้นสงครามกับเพื่อนบ้านไทยกัมพูชาเนี่ยก็คงไม่ได้ยืดเยื้อมากผมดูจากสรรพกำลังของทางฝั่ง
ครับ
เพื่อนบ้านเราแล้วเนี่ยก็คงไม่ได้ยืดเยื้อนะครับคือถ้าพวกนี้มันมีอะไรสักอย่างที่จบไปได้ด้วยดีเนี่ย การคาดหวังในเชิงลบมากๆเอาละกันผมเชื่อว่าทุกคนที่มองมาที่หุ้นไทยคือยี้หมดแล้วก็ให้มุมมองให้ทิศทางที่แย่หมดเนี่ยเวลามันมีดีขึ้นมานิดหน่อยมันก็มีโอกาสจะฟื้นตัวบทเรียนที่ผมได้จากปีนี้ก็คือต้องกระจายความเสี่ยงแล้วก็ อาจจะต้องมีส่วนเผื่อความปลอดภัยเพิ่มขึ้นเพราะเราเริ่มเห็นว่าสถานการณ์โลกก็เริ่มมีความคาดการณ์ยากมากขึ้น
ครับ
เรายังไม่รวมไปถึงเรื่องของสถานการณ์ดินฟ้า อากาศ ผมก็คิดว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของร้อยปีครั้งหนึ่งหรือหลายร้อยปีครั้งหนึ่งแล้วแหละมันเป็นเรื่องของ global warming หรือมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเหมือนกันแล้วกันเอาเป็นว่ามันอาจจะไม่เกิดทุกปีแต่มันอาจจะต้องเตรียมตัวมากขึ้นมันอาจจะเกิดถี่ขึ้นไวขึ้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ปีนี้เราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวแต่ปีถัดๆไปเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็คง aware เพราะว่าเหตุการณ์ผลกระทบเนี่ยโอ้โหมันรุนแรงจริงนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ปีนี้ก็คือยังต้องอดทนลงทุนต่อไปแล้วก็กระจายความเสี่ยงมองผลตอบแทนให้ระยะยาวมากขึ้นการมีเงินสดในบางช่วงนะครับถ้าไม่มีไอเดียในการลงทุนที่ดีผมว่าไม่มีความจำเป็นต้องฝืนนะครับ
ครับ
เราถือเงินสดรอเนี่ยบางครั้งก็ได้แล้วไม่ต้องผลีผลามซื้ออะไรเข้าไปในก็เรียกเวลาที่เรายังไม่ได้ความมั่นใจ 100% อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในปีนี้ครับผม
ครับก็คือ1นะครับมองหาสินทรัพย์ที่มีคุณภาพมองหาหุ้นที่มีการเติบโตมีคุณภาพดี2นะครับกระจายการทุนให้มีความเสี่ยงที่เหมาะสมแล้วก็3คืออดทนนะครับจังหวะตลาดไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบร้อนถือเงินสดไว้ได้รอจังหวะตลาดกลับมาก็กลับเข้าไปลงทุนนะครับทีนี้พี่มี่บอกว่า มีหลายเรื่องที่ผิดคาด หลายเรื่องก็เป็นไปตามคาดนะครับ ในฝั่งที่ผิดคาดเนี่ยก็คือ มองว่าปีนี้หุ้นที่เคยอยู่ในโซนล่างจะดีดตัวกลับขึ้นมาจะฟื้นคืนขึ้นมา แต่ก็ปรากฏว่าจากปัจจัยที่เราไม่คาดคิดก็ทำให้หลาย ๆ ตลาดนะครับ อย่างหุ้นไทยดัชนี mai เนี่ยก็ไม่ได้ฟื้นคืนขึ้นมาอย่างที่เราคาดหวังไว้ในต้นปีครับ พอพี่มี่มาเจอกับสถานการณ์ที่มันไม่เป็นไปตามคาดครับ พี่มี่รับมือยังไงในช่วงปีที่ผ่านมา ใช้กลยุทธ์แบบไหน มีผิดทางไปบ้างไหม แล้วถ้าเกิดว่าเจอผิดทางเนี่ยพี่มี่ทำยังไงครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการปรับพอร์ตนะครับ เพราะว่าเราก็อาจจะค่อยๆติดตามตัวเลขเศรษฐกิจในแต่ละไตรมาสเราก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่า มันมีบางเรื่องที่มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เราเห็นตลาดหุ้นทั่วโลก all time high เนี่ยเจาะไปในไส้ในเนี่ยจริงๆ ผมว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็เล่นในธีมเดียวกันคือเรื่อง AI กับ Data Center อะไรเงี้ยมันยังโยงกับเรื่องราวพวกนี้อยู่นะเรื่องของ New Technology อะไรเงี้ยผมก็พยายามจะปรับพอร์ตให้ไปสู่สิ่งนั้นมากขึ้น เพราะผมเชื่อว่า
ครับ
เรื่องราวในเรื่องของ New Technology Digital Transformation หรือ AI related เนี่ยมันเป็นเทรนด์ระยะยาว แล้วก็หุ้นหลาย ๆ ตัวในบ้านเราเนี่ยซึ่งผมว่าในท้ายที่สุดก็จะได้ประโยชน์จากธีมนี้เหมือนกัน แต่ตลาดอาจจะ มองแบบเร็ว ๆ เหมารวมเหมาเข่งว่าประเทศไทยไม่มีหุ้น tech หรอก แล้วก็กระโดดข้ามไป หรืออาจจะมองว่ามีเดลต้าตัวเดียวอะไรเงี้ย แต่ความเป็นจริงมันก็มีหลาย ๆ ตัว มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ที่ประเทศทั้งประเทศอ่ะจะมีบริษัทแค่บริษัทเดียวที่ได้ประโยชน์จากการมาของ AI ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าเราชอบธีมนี้เนี่ยเราก็มีหน้าที่เข้าไปค้นแล้วเข้าไปทดสอบความจริงแหละว่ามันมีไหมล่ะไอ้ธุรกิจที่พอ AI มันค่อยๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาอาจจะเอามันมาลดต้นทุน หรือเอามันมาปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตประสิทธิภาพการบริการเนี่ยแล้วทำให้บริการของเขาแตกแขนงและไปได้ไกลขึ้น หรือแม้แต่คนที่ขายอุปกรณ์วางระบบเนี่ยในปีถัดๆไปผมก็เชื่อว่าทุกองค์กรเริ่มจะต้องปรับปรุงแล้วใช่ไหมครับมันก็จะนับเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์แม้แต่งบลงทุนของภาครัฐทั่วโลกไม่พูดถึงประเทศไทยอ่ะตอนนี้ก็ ลงทุนในเรื่องของ IT Infrastructure เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Cloud หรือเรื่อง IT เนาะมันหยุดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปมองใน area ที่แม้เขาเรียกว่าคาดการณ์สถานการณ์ที่เลวร้ายไว้ก่อน แต่เราก็ต้องมีจิตใจในแง่บวกเพื่อมองหาโอกาสนะครับผมก็เชื่อว่าประเทศไทยยังมีหลายๆหลายๆจุดแหละที่อาจจะพลิกฟื้นกลับมาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือเรื่อง service ดีๆของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยถ้ามี นายกรัฐมนตรีใหม่หรือมีรัฐมนตรีการท่องเที่ยวที่เข้าใจปัญหาแล้วออกนโยบายได้ตรงจุดตรงใจเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งพวกนี้มันไม่ได้ต้องใช้การปรับโครงสร้างอะไรเยอะเนาะคืออาจจะเป็นแค่ปรับมุมมองของนักท่องเที่ยวนิดหน่อยเนี่ยเราก็ฟื้นกลับมาได้แล้วผมว่าหุ้นพวกนี้ก็น่าจะเข้ามาดูเข้ามาติดตามครับมันอาจจะเป็นอะไรที่คือซื้อหุ้นมันจะแปลกนิดนึงไม่เหมือนการทำธุรกิจนะครับ
ครับ
การทำธุรกิจเนี่ยเรามักจะทำธุรกิจตอนที่ภาพทุกอย่างดูดีเนาะแต่ตลาดหุ้นเนี่ยต้องเรียนรู้ว่ามันเป็นสมการ2ชั้นหมายความว่าถ้าทุกอย่างมันดูไม่ดี มากๆแต่ทุกคนคาดการณ์ว่ามันไม่ดีเกินกว่านั้นเยอะๆบางครั้งมันมีสถานการณ์ที่ดีกว่านั้นเล็กน้อยเนี่ยหุ้นมันก็ขึ้นได้เยอะละมันเหมือนมันเราจะต้องดูองค์รวมของการคาดการณ์ด้วยแล้วบางครั้งมันดีดีอยู่แล้วแต่คนคาดการณ์ว่ามันจะดีกว่านั้นใช่ไหมครับเพราะเวลาหุ้นขาขึ้นเนี่ยตลาดก็จะบวก
ครับ
narrative หรือจินตนาการเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยพอมันทำพลาดนิดหน่อยเหมือนในที่เราเห็นในหุ้นอเมริกาหรือหุ้นจีนที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยพลาด guidance นิดหน่อยไม่ใช่ไม่โตนะครับมันโตน้อยลงหน่อย margin น้อยลงนิดนึงบางทีหุ้นหายไปครึ่งนึงอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่ามันเป็นความยากในแต่ละตลาดดีกว่าไม่ได้ไปโจมตีว่าอเมริกาไม่ดีจีนไม่ดีหรือไทยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหุ้นไทยตอนนี้มีจุดได้เปรียบก็คือคนคาดหวังน้อยมากๆและเขาเหมาเข่งอยู่ว่าทั้งประเทศไม่ดีแล้ว
อืม ครับ
เรามีหน้าที่เข้าไปดูแหละผมยังเชื่อว่า10 15 20% ของธุรกิจเนี่ยยังมีตัวที่สามารถจะปรับตัวได้แล้วก็กลับมาฟื้นแล้วก็เติบโตได้แล้วราคาหุ้นในระดับนี้ให้ผลตอบแทนที่ดีแน่นอนในมุมผมนะครับแต่ถ้าที่ที่ทุกคนบอกว่าดีแล้วเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่ดีต่ออีกน้อยเปอร์เซ็นต์แหละอาจจะ 3-4-5% ที่เราต้องไปค้นหาว่ามันจะต้องดีมากกว่า ที่เขาคาดกันอีกเพราะตลาดหุ้นมันเป็นสมการ2ชั้นเนาะต้องคิดสองรอบอะครับถึงจะสามารถจะลงทุนและเอาชนะตลาดได้เราอย่าเพิ่งอ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็มองมุมเดียวแล้วลงทุนแบบนี้อาจจะมีความเสี่ยงครับผม
ครับ ครับส่วนตัวพี่มี่ปีที่ผ่านมาใช้กลยุทธ์แบบไหนครับมีวิธีไหนที่ใช้แล้ว work บ้างแล้วก็มีวิธีไหนที่มารู้ตัวว่าปีนี้เนี่ยใช้แบบนี้แล้วอาจจะไม่ work ครับ
ก็จริงๆในตลาดจีนเนี่ยผมก็ performance ค่อนข้างโอเคนะครับเป็นไปตามที่คาดแล้วกันก็คือตัวที่เลือกเนี่ยก็เป็นไปอย่างที่คิดมีตัวที่คิดผิดบ้างก็อาจจะขายทำกำไรแล้วปรับพอร์ตไปตลาดหุ้นไทยเนี่ยยอมรับว่าปีนี้ผมปรับพอร์ตบ้างแต่ไม่เยอะน้อยถามว่าสาเหตุเพราะอะไรเนี่ยส่วนหนึ่งคือมันลงมาพร้อมกับ
ครับ
volume ที่น้อยด้วยครับคุณปั๊บแล้วบางทีการขยับมันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่มันไม่เหมือนทุกๆรอบเนาะทุกๆรอบเนี่ยมันลงมาหรือมันจะอยู่โซนไหนก็แล้วแต่เนี่ยด้วยไซส์พอร์ตของผมเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มากๆเนาะมันก็อาจจะเป็นหลักหลายๆสิบล้านเนี่ยเรายังขายหุ้นบางตัวออกไปได้เนาะตอนนี้มันยากกว่านั้นขึ้นไปแล้วกันเวลาเรามอง
ครับ
bid offer เนี่ยต้องยอมรับว่ามันหายไปจริงๆ
ครับ
ก็เข้าใจเลยว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์ชาลีมังเกอร์เนี่ยถึงเน้นย้ำนะครับว่าเวลาเราลงทุนเนี่ยปัจจัยเชิงคุณภาพมันสำคัญมากๆเพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราอยากจะถือหุ้นมันแค่3เดือน6เดือนแล้วขายทำกำไรใช่ไหมคุณปั๊บ
ครับ
แต่ในโลกความเป็นจริงบางครั้งเราต้องเตรียมใจจะถือมัน3ปี5ปีด้วยเนาะบางทีมันอาจจะไม่ได้แสดงผลลัพธ์ในระยะสั้นอะแต่เราต้องหาหุ้นที่ถือไป3ปี5ปีมันก็ยังไม่แพ้แต่ถ้าระยะสั้นมันมาดีเรายิ่งดีใจอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะต้องคิดกว้างขึ้นคิดลึกขึ้นเตรียมตัวมากขึ้นคงจะคิดแบบ ในโลกที่มีสภาพคล่องเยอะๆหรือมีการเก็งกำไรสูงๆแบบหลายๆปีก่อนเนี่ยอาจจะใช้มุมมองนั้นไม่ได้ละครับผม
ครับ สุดท้ายนี้ครับขอคำแนะนำของพี่มี่หน่อยครับสำหรับนักลงทุนนะครับที่ผ่านปี 2025 มาได้แล้วนะครับเรากำลังจะเข้าสู่ปีหน้าปีใหม่ปี 2026 นะครับ จะมีคำแนะนำยังไงให้นักลงทุนเนี่ยสามารถมา สะท้อนตัวตนของตัวเองในการลงทุนนะครับมาสะท้อนบทเรียนหรือว่ามาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับปีหน้าเนี่ยเราจะได้มาเริ่มต้นลงทุนกันนะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นสดใสมากขึ้นนะครับหรือว่าทำได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาครับ
ส่วนตัวผมเอาตัวผมเป็นที่ตั้งแล้วกันนะผมก็อยากจะทำบันทึกการลงทุนเวลาอาทิตย์นะครับแต่ถ้าหลายๆคนที่มีเวลาน้อยหรือไม่ได้เป็น full time เนี่ยผมว่าสักเดือนละครั้งเนี่ยคุณต้องเขียนบันทึกไอเดียการลงทุนในหุ้นที่คุณถือแหละว่าคุณคาดหวังอะไรนะครับแล้วเอามันมาทบทวนทุกๆเดือนเนาะไม่งั้นเนี่ย ผมว่าบางทีเวลาเราอยู่ในตลาดเนี่ยแล้วตลาดมันค่อยๆเปลี่ยน narrative หรือเปลี่ยน fundamental ไปเนี่ยจริงๆเราจิตใจเราพอเรารับรู้ข่าวไปทีละนิดเนี่ยมันปรับตัวไม่ทันเนาะแต่ถ้าเกิดเรามีจดไว้ก่อนว่าก่อนหน้านี้มุมมองเราเป็นยังไงเนี่ยก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนในการลงทุนหรือการตัดสินใจในการลงทุนในแต่ละช่วงใน
ครับ
move ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของ fundamental เนี่ยเราน่าจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นเพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้ทุกอย่างมันยากขึ้นอ่ะเศรษฐกิจโลกมันโตช้าลงเศรษฐกิจไทยยิ่งโตช้ากว่าเนี่ยมันพลาดไม่ได้เนาะเราก็ต้องพยายามเขาเรียกว่าเห็นหรือว่าตัดสินใจให้เร็วกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับแล้วก็ต้องทำงานหนักขึ้นละเอียดขึ้นผมก็ยังเชื่อว่าในท้ายที่สุดตลาดหุ้นก็เป็นอย่างนี้ล่ะ
ครับ
มันเป็นวงจร หมายถึงพอมันไม่ดีแย่จนสุดมันก็พลิกกลับมาดีพอดีจนสุดมันก็ต้องพลิกกลับมา regression to the mean นะครับสำคัญก็ต้องรักษากำลังใจนะครับเสียอะไรเสียได้นะครับแต่อย่าเสียกำลังใจคือเสียเงินไปเนี่ยถ้ากำลังใจเรายังดีอยู่ผมเชื่อว่าลงทุนให้ถูกวิธีสุดท้ายมันก็ได้กลับมาทั้งหมดแน่นอนพร้อมกับดอกเบี้ยและทบต้นไปเรื่อยๆครับ
ครับปกติช่วงสิ้นปีเนี่ยครับพี่มี่ก็ตลาดก็จะค่อนข้างจะเงียบเหงาเบาบางแล้วนะครับ volume ก็หายไปนักลงทุนบางส่วนเนี่ยก็เลือกที่จะหยุดเทรดแล้วครับปกติแล้วช่วงสิ้นปีนี่พอ ช่วงเวลาปลายปลายปีแบบนี้พี่มี่ทำยังไงบ้างครับต้องทำอะไรเป็นพิเศษไหมมีเป้าหมายหรือว่ามีอะไรไหมในช่วงปลายปลายปีแบบนี้ครับ
ก็ปกติจะไปเที่ยวครับปกติต้องยอมรับว่าโอ้ทุกอย่างก็จะไปได้ดีกว่านี้เนาะปีนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปไหนเยอะแต่พยายามจะมาเรียบเรียงและทบทวนแผนการลงทุนของตัวเองใหม่เนาะแล้วก็อาจจะจริงจังมากขึ้นหรือทำ
ครับ ครับ
framework ในการติดตามหุ้นแต่ละตัวให้ดีขึ้นในปีหน้าเพราะผมก็ยังเชื่อว่าโอกาสมีอยู่ครับเพียงแต่หลายท่านที่ได้ไปเที่ยวก็อาจจะพักผ่อนไปด้วยเอาหุ้นตัวเองไปอ่านรีวิวด้วยเล็กๆน้อยๆเนาะในปีใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีล่ะเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้ามาเราจะได้รู้ละตอนนี้หุ้นไม่ดีแต่ก็มีหลายตัวที่มันดีแล้วมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับถ้าเราเจอก่อนเราเห็นก่อนเราจะได้พลิกไอ้ตัวที่มันอาจจะใช้เวลานานมากในการฟื้นตัวเนี่ยมาอยู่ในตัวที่ฟื้นตัวได้เร็วกว่าผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราแก้ไขได้ในเฉพาะหน้าก่อนครับผม
อืม ครับ ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่มี่มากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำกันนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ